นี่ก็เป็น สถุปพุทธปรินิพพาน ที่สาลวโนทยานที่ กุสินารา หลังจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ เสด็จมา แล้วก็ได้ให้พระอานนท์ปู ผ้า สังฆาติ องค์ก็ได้ประทับ หันศีรษะไปทางทิศเหนือ แล้วก็ได้ <coughs> พระบาทไปทางทิศใต้ ให้พระอานนท์นั้นได้เข้าไป บอกแก่ เจ้ามัลละว่าในยามแห่งตาตีนี้ เราตถาคตเจ้าปรินิพพาน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ประทับ ในระหว่างนางรังคู่ พระอานนท์ก็ได้เข้าไปบอกแก่เจ้ามัลละ เจ้ามัลละก็ได้มาบูชาสักการะ แล้วก็ <coughs> มี เขาเรียกว่ามี ความ เศร้าโศกในคนที่ยังไม่ได้สำเร็จ โสดาบันหรือว่าสำเร็จโสดาบันแล้วก็ยังโศกเศร้าเสียใจว่าพระพุทธเจ้าจะด่วนจากนิพพานไป คนที่ สำเร็จอรหันต์แล้วก็ ปลงธรรมสังเวช ทีนี้ <coughs> พระองค์ก็ได้ตรัสปัจฉิมโอวาทที่บอกว่า อนัดดานิภิกขเววยวยธรรมาสังขาราอัปปมาเดนะสัมปาเดทะ ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม นี้เป็นปัจฉิมโอวาทที่พระองค์ได้ตรัสไว้ เป็นครั้งสุดท้ายฝากให้เป็นมรดกธรรมให้เราได้ ไม่ประมาทแล้วก็ พระองค์ก็ ไม่ได้ตัดสิ่งใดไว้อีกนั่นก็ถือว่า เป็น <coughs> ส่วนสำคัญแล้วก็ ฝากให้เรานั้นเป็นผู้ที่ไม่ประมาทเราเมื่อไม่ประมาทแล้วก็ รีบ สร้างรีบสั่งสม บุญบารมีให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไปหรือว่าอย่างน้อยก็ยังให้ถึงความเป็นพระอริยบุคคลเช่น พระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาหรือเป็นพระอรหันต์นั้นก็จะ ทำให้เราเป็นผู้ที่ ไม่ตกต่ำเป็นผู้ที่มีความ เจริญอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ เราได้มาบูชาสักการะ พระพุทธปรินิพพานหรือว่าในสถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่กุสินารานครนี้ เป็นสถานที่ เรียกว่าสัจจะ แห่งชีวิต เรื่องแห่งความ ไม่ประมาท ในความเป็นอยู่ในความเป็น ชาวพุทธในความเป็นมนุษย์ที่ ได้เห็นแจ้งรู้จริงเห็นจริงรู้ยิ่งเห็นตามธรรมะของพระองค์ก็ได้ทำให้เต็มที่แล้วก็ได้ บุญได้กุศลได้เห็นแจ้งเห็นจริง สิ่งที่พระองค์สอนไว้ ก็คือนี่ก็เป็น ส่วนที่เราได้มารู้มาเห็นเข้าใจ